น้ำหนักเวลาถีบเนี่ยน้ำหนักต้องออกมาจากสะโพกนะครับ ยกแล้วก็แทกไปน้ำหนักคือออกจากสะโพกแต่สำคัญที่สุดคือต้องยืนหลักดี ถ้าเรายืนหลักดี เราจะถีบได้แรงขึ้น แต่ถ้าเรายืนหลักไม่ดีถ้าเราเขย่ง <coughs> ถ้าเราเขย่งเราถีบเขาเนี่ยเราจะกระเด็นเอง เพราะฉะนั้นเวลาถีบยืนขาเต็มขาตึงขาล่างต้องตึง ต้องเต็มปั๊บ ถ้าจะให้แรง ถีบเขากระเด็นไปแล้ว ปั๊บ เราก้าวตาม มันจะแรง มีอยู่สองวิธี ถ้าเขาถีบกระเด็นไปแล้วเราก้าวถีบขาหลัง อีกวิธีหนึ่งถีบขาหน้าเสร็จแล้วถีบด้วยขาหลัง พอเขากระเด็นปั๊บก้าว ทุกอย่างต้องยืนเหมือนกันหมด